สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA V นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมเล่นออนไลน์นะครับผม ผมก็แยกโฟลเดอร์ไว้แล้วครับผม โอเคมา นี่ขับรถคันนี้เลย ว่ามีออนไลน์มีอะไรบ้างครับผม อันนี้ไม่ได้ลง mod เลยนะ อันนี้ผมเล่นใน Epic ครับผม ผมเล่นใน Epic Steam เอาไว้เล่น mod นะ โอเค ปะไปกันเลย ว่าออนไลน์มีอะไรทำบ้างครับผม มีอะไรทำบ้าง ดูดิ อืม โอเค เดี๋ยวมาลองเล่นดูดิ Red Series โอเค จัดไป มานะครับผม นี่เลย มีใครเล่นหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่ดีนะผมปิดเพลงไว้ไง เพราะว่าผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์เพลงครับผม อ้าว เล่นคนเดียวได้เหรอ อ้าว เวรกรรม เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้รถก็ยังอยู่ครับผม นี่ไง รถเฟอร์รารี่ ไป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  โอเค แล้วก็ต้องไปที่ไหนสักแห่งนะ ตอนนี้เวลแปดสิบสองแล้วครับผม เกมนี้ผมซื้อนานแล้วครับผม แต่อันนี้ผมรับฟรีใน Epic ครับผม ผมซื้อมาเป็นพันเลยนะ แต่ผมลืมรอลดราคาเลย มันก็เซ็งนะ แต่ถ้าเกมไหนๆอื่นๆก็ผมก็จะรอลดราคาดีกว่า โอ้ยแหลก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 โอ้ยโอ้ยเชี่ยเครื่องบิน โอ้ยแหลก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  เอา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  โอ้ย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  frame rate ร่วง เวรกรรม ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยโอ้ยแหลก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  frame rate ร่วง โอ้ย เอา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 เครื่องบินเจอ bug เอ้ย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  <laughs> อะไรวะ <laughs> โอเค ไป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 หลีกเลี่ยงไว้หลีกเลี่ยงไว้ เฮ้ย ผมเจออะไรบางอย่างอยู่ ผมเจออยู่ นี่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  เออ ไปเลย เอาแล้วจังหวะนี้ อือหือ เป็นไง อีกทางไหนพี่ เอ้ รถซ้าย รถซ้าย เออ มันต้องอย่างนี้แซ่ หืม เวลาเล่นออนไลน์เนี่ยก็ frame rate อาจจะร่วงหน่อยนะ เพราะว่ามีคนเล่นเยอะครับผม เห็นไหมดูดิ คนเล่นค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับผม มา Stunt Series ไปเลย ฟอนต์อะไรวะทำไมเป็นสี่เหลี่ยม ผมว่าน่าจะเป็นคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีมาเล่นนั่นแหละ ถ้าจะไม่ผิด โอ้โห คนเล่นน้อยมากเลยอะดู โอเค รออยู่ครับผม ดู ขอเวลหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวคุยสื่อสารดิ อ๋อ แข่งกับสองคนนี่เอง <laughs> แข่งกับสองคนนะครับผม เวลาเล่นออนไลน์นี่ห้ามลง mod เลยนะ ห้ามลง mod ทุกกรณีเลย อันนี้ตัวเกมเป็นดั้งเดิมทั้งหมดเลย ซึ่งอันนี้ผมก็แยกคนละไดไง ได C ไว้เล่น mod ได D ไว้เล่นออนไลน์ ทั้ง Steam และ Epic นั่นแหละ ไปเลย เอาแล้วไง โอ้โห เอาแล้วเว้ย ว่าจะแซงได้หรือไม่ แม่งแซงก่อนว่ะดูดิ <laughs> เอาละจังหวะนี้ แล้วขวา เออ ขับดีๆนะเว้ย โห นี่ทางขึ้นดูดิ โห ทางขึ้น ไปเลยยูฮู โอ้โห สูง สูง สูงจังวะ สูงจัง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย เอ้ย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 อืม เฮ้ยทางนี้ระวังด้วยนะ ระวังด้วย ดีมาก โอเค โอ้ สูง สูง สูงมาก โคตรเสียว เสียวอย่างกับรถไฟเหาะเลย ดูดิ โอ้โห โคตรสูง สูงมากครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห โคตรสูง สูงมากเลย โอ้โห โอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้ ยูฮู สนุกมากเลย ยูฮู โคตรมัน เป็นไงอ๋อ โอเค ผมขอแซงก่อนนะเด้อ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า นี่พิมพ์เลย LOL ไม่ใช่ League of Legends นะ LOL ก็คือ ก็หัวเราะนั่นแหละ ฝรั่งก็พิมพ์แบบนี้แหละส่วนใหญ่ ไม่ต้องมา League of Legends เลยนะ โอเค โอเค ไปต่อครับผม โอเค ข้างหลังไม่มาเนาะ โอเค ข้างหลังไม่มาหรอก นี่อะมุมมอง อู้ แต่ดีนะ ผมปิดเพลงไว้อะ ถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์นะครับผม เพราะว่าเพลงในเกมมันก็ติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วไง เพลงทุกเพลงเลย แต่ผมไม่กล้าเปิดเพลงไง เพราะว่าโดนโดนเพลงลิขสิทธิ์ครับผม มันโดน copyright claim ไง โอ้โห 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 โคตรมัน โอ้โห โอ้โห โอเค ข้างหลังมาช้าเนาะ โอเค <laughs> แข่งสองคนก็แซงได้วะ <laughs> อือหือ ออกแล้วไง เฮ้ย เกือบไปแล้ว ไปเลยจังหวะนี้ วู้ วู้โคตรมัน วู้ดูดิวู้โคตรสูง โหเป็นไง โห เดี๋ยวฟ้าน่าดูว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมโอ้โหเป็นไง <laughs> ผมว่าเล่นออนไลน์ก็สนุกนะสนุกพอสมควรเลย เผื่อไว้แก้เบื่อครับผม คนเล่นก็เยอะครับผมเยอะอยู่ ตั้งแต่ตอนแจกฟรีก็ คนเล่นเยอะมากเลยนะแถมยังมีโปรด้วยปัจจุบันนี้ก็ คงไม่มีแล้วแหละ ไปเรื่อยๆครับผมโอ้โห ลง สูงมากเลยดูดิ ลงเนินนะผมอย่างกับรถไฟเหาะ โอ้โคตรมันหืม เอาแล้วไงเอาแล้วไง โอ้โคตรมันเลย <laughs> เย้ ที่หนึ่งฮ่าฮ่าฮ่า เย้ที่หนึ่งแล้ววู้ฮู้ ได้เงิน สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ครับผมวู้ คะแนนโอ้เกือบเวลสามแล้วว่ะ <laughs> ไม่ใช่เกือบเลเวลแปดสิบสาม น้อย ชนะว่ะ <laughs> กดไลค์ไปเลย โอเคเดี๋ยวเล่นแบบเอาไหนดี ต่อผมมาต่อต่อต่อ อ่ะ เอาไอ้เชี่ยอันเดิมอีกแล้วโอ้ยอะไรวะอันเดิม โอเคเดี๋ยว ออกได้ไหมดูก่อนนะ ออกได้อยู่ออกได้อยู่โอเคโอเค แบบนี้โอเคแล้ว โอเคตอนนี้อยู่อพาร์ตเมนต์หลังเดิมครับผม โอเคแล้วก็หาทำอะไรอีกนี่นะเดี๋ยวพาทำ heist เนาะ มานี่เลย กดอ่าจอยเนาะจอยกด Q ไปเลย จับคู่เลยแล้วกัน ผมว่าน่าจะมีคนเล่นอยู่ครับผม มีเครื่องบินรถบัสแล้วก็มีปล้นธนาคารด้วยนะ นี่สี่คนพอดีเลย ซื้อกระสุนด้วย จัดไปจัดไปโอเค ตอนนี้เริ่มแล้วครับผม โอ้โห หน้าเป็นโจรเลย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นตำรวจครับผม Cop Station เอาโทริโมอาร์เนาะ โอเค หน้ากาก จัดไป ready เลย แล้วก็รอครับผม มาแล้วโว้ย โอเค เราต้องไปแล้ว โอเค ไหนว่ารถเรา อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอละ ไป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  คือรถเลย คือรถ เอา ยู ไอ อยู่ไหน อ๋อ เจอแล้ว โอเค ไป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 หลีกทางหน่อยดิ เอ้ย มาขวางทางทำไมเนี่ย โอ้ กด Z โอเค เอ้ย ชน
Okay, we got two teams. Split up and hit your objectives. I'm setting up a healthy atmosphere of competitiveness.
รถซ้าย
Use that.
ดีมาก เอาละจังหวะนี้
Doc's team, Rashkovsky's car is part of a shipment headed out into the Pacific any day now.
ทางหลีกทาง หน่อยหลีกทางหน่อย โอเค
These guys are professional thieves with money at stake, so don't expect a walk in Mirror Park.
อ๋อเราต้องแยกทางครับผม เราต้องแยกทาง ถ้าอยู่เดียวกันมา มาได้ครับผม เอ้ยเอ้ย อื้อหือชน <laughs> โอเค โอเค ขวา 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 ดีมาก เออ ไปเรื่อยๆครับผม อ๋อ ตรงที่ลานจอดเรือใช่ไหม
Looks like you're almost at the cargo ship.
ไม่ใช่เรือดำน้ำนะเว้ย
Get on board, climb the stack, and access the container with the car in it.
<laughs>
Then bring the car to my people and we'll get it out of the country.
ไปขวาออกทางขวาเออ ดีมาก
The car's a late fifties Lampadati Casco.
เบรก เบรก เบรก
Rashkovsky says it's a classic. I call it leverage. You're gonna think it's a pain in the ass. Look out for their people on the ship. You don't want to start a fight with them until you have to.
เอ้ยเอ้ ย
The car's in a locked container at the top of the stack.
เกือบไปแล้ว
You'll need to climb up to it.
อยู่แถวนี้แหละ
That should open the lock.
อยู่ แถวนี้เออ กด G กด G ใส่แมส โอเค ให้ทำอะไรวะ
Top of the stack. Climb up there and get the car.
โอเคโอเค อ๋อ ให้ไปตรงนี้ ให้ไปตรงนี้ โอเค โอเค ผมรู้ละ โอเค โอเค จอดแถวนี้แหละ เตรียมปืน หลบไว้ก่อน มองไม่เห็นเลย เฮ้ย แตกไปหนึ่ง โอ้ยโอ้ย มีใครอยู่ไหมเนี่ย อืม เออ ตายแล้ว ตายแล้ว เวรเลย นี่แน่ หลบไว้ก่อน หลบไว้ก่อน เฮ้ย โดนไปดิ โดนไปดิ โดนกระสุน เอ้ย โดนไปดิ อ่าดีมากมีคนช่วยว่ะ โดนกระสุนก่อน ระวังด้วยระวังด้วย นี่เก็บไปหนึ่ง ตายแล้วตายแล้ว ยิงแม่งเลย ตายสวย มีใครอยู่ไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ นี่เก็บไปหนึ่ง มีใครอยู่ไหม เอ้ยมีใครอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เก็บไปหนึ่งเชี่ยตำรวจเวรกรรมตายแล้วตายแล้ว โอ้ตายแล้วตายแล้ว นี่เก็บไปหนึ่ง เฮ้ย นี่เก็บไปสองไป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  เฮ้ย เก็บไปหนึ่งสวย มีใครอยู่ไหมโอ้โอ้กระตุกกระตุก เฮ้ย สวย ลูกซองเลยแล้วกันไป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  โอเค อ่ามีคนตายคนเดียวว่ะ เอ้ยเอ้ยไอสัตว์โดนตุยเวรกรรม ได้ ยิงแม่งเลยสวย ไปไปไป เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ นี่โดนไปดิเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว หลบไว้ก่อนดิ ดีมากเพื่อน ตำรวจรู้ตัวได้ไงวะเอ้ยเอ้ยมาขวางทางทำไมเนี่ยโอ้เดี๋ยวปรับ first person ดีกว่าผมชิน first person โอเค ศัตรูศัตรูอยู่ไหมเนี่ยอยู่ตรงไหนวะบันไดอะ อ๋อต้องปีนตรงนี้โอเคโอเคเข้าใจละ ปีนปีนปีนดีมาก โอ้โอ้โอ้ อะไรวะเฮ้ย นี่เก็บไปหนึ่ง โอ้โอ้ย ตกได้ไงวะ โอเคโอเคโอเค ไปทางนี้แหละ สวยเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเชี่ยเกือบตาย เกือบไปแล้วเมื่อกี้ มองไม่เห็นเลย โอ้ยเดินยากเนาะ ไปเลยจังหวะนี้โดดสวย เก็บไปหนึ่ง โดดดีมาก ดีมากเพื่อน
The car's in the container.
ยิงไข่
Shift the locks
ข้างหลังข้างหลัง
up.
อยากเสี่ยงหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวตาย ไปทางไหนเนี่ย ทางไหนวะหาไม่เจอเลย อ๋อ Shoot of the Rock อะไรอ่ะ อู้อู้เกือบตาย โอ้โอ้ไม่ค่อยถนัดว่ะ โอ้โอ้โอ้ โอเคเจอละ อู้ ไปเลยจังหวะนี้ อ๋อ ขึ้นขึ้นรถ อ๋อ คนหนึ่งเป็นคนขับผมเป็นคนยิงโอเค ได้ ไปเลยไปเลย ไปดีรออะไร
You got it. Once you're sure they're not following, bring it in. Okay, now bring the car to my driver.
ไปไปไป
Should be obvious, but we need this car in good shape to give to Rashkovsky.
อันนี้คนขอเล่นเองครับผมดูดิ
It's meant to be priceless.
เดี๋ยวนี้คนขอเล่นเอง
And our man's imminent place on the F I B most wanted list is gonna make him ineligible to make insurance claims.
เอ้ยไปยิงไปยิงเขาทำไมเนี่ยยิงชาวบ้านทำไมเนี่ย
You understand?
เอ้ยเอ้ย โดนไปหนึ่ง โดนไปดินี่อย่ามานะเว้ย ไปแล้วเด้อ
Okay, looks like they're sending people after the Casco. You need to drop these guys before you bring the car back.
อู้
Drop as in ice them, or drop as in lose them.
ว้าว
I don't mind.
นี่ยิงคนขับเรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่า
There's only so much damage we can blame on the export crew.
อุ้ยข้างหน้าเวรกรรม
Bloodstains, bullet holes, burn marks, they'll go into general wear and tear.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยรถไง ไอ้เชี่ย เร็ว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 ถอยถอยไม่ โอ้ตาย เวรกรรม กรรมตามสนองเลย <laughs> ตายแล้ว รถอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ในนั้นอยู่นั่นอยู่นั่นโอเคเข้าใจละ รถรถอยู่ตรงนั้นนี่เองโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจละโอ้ นั่นไงนั่นไงนั่นไงเจอละ
Necesito relajarme.
เฮ้ยคนเขาพูดภาษาสเปนครับผมได้ยินเสียงเห็นไหมเขาพูดภาษาสเปนนะเนี่ย คนเขาน่าจะมาจากประเทศเม็กซิโกนั่นแหละ เขาพูดได้นะ อยู่ถ้าอยู่ในแคลิฟอร์เนียพูดพูดภาษาสเปนได้นะ สเปนลาตินอเมริกัน โอเคโอเค มา
Hey, Jameson! What's up?
ผมมาดิ โอ้โห ไอเชี่ยถังถังถังระวังด้วย ตัวไปหนึ่ง เก็บไปดีเก็บไปหนึ่ง เก็บไปสองอู้ อาร์ พี จี ยิงโคตรมัน โดนไปดิ เออตายตายตายแล้วตายแล้ว เออหลบไว้ก่อน ตายแล้วตายแล้วยิง โดนกระสุน ไม่ตายเลยไงฮะ ระวังด้วย นี่โดนไปดิ เฮ้ย นี่โดนไปหนึ่ง ยิงหัว เคลียร์หรือยังยังไม่เคลียร์ รอไว้ก่อนโอเคโอเค อาร์ พี จี เตรียมตัว มาดิผมมาดิ เออตาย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 แล้วตายแล้ว ทำไมยิงไม่โดนวะ อาร์ พี จี จะมายิงไม่โดนอ่ะ อุ๊ย เรียบร้อยเคลียร์สำเร็จ หัวแตกไปสามอ๋อ โอเคก็เล่นคร่าวๆแล้วครับผมโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคสวัสดีครับ